วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับหลังจากที่พยายามมานานเกือบห้าชั่วโมงนะครับ วุฒิสภาก็ไม่สามารถที่จะเปิดประชุม เพื่อพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมได้นะครับ จนถึงนาทีนี้ตัวเลขที่ทางวุฒิสภาต้องการนะครับก็คือจำนวน สมาชิกวุฒิสภาเจ็ดสิบห้าคนนะครับเพื่อที่จะ เปิดประชุมได้นะครับแต่ว่าปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ก็ได้เพียงแค่หกสิบเก้าคนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นความพยายามของท่านประธานวุฒิสภานะครับคุณนิคม ไวยราชพานิชที่จะให้มีการประชุมในวันนี้ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากสวที่เรียกว่ากลุ่มสี่สิบสวเนี่ย
ครับ
ก็คงล้มเหลวแล้วนะครับ
อืม
แนวโน้มก็คือว่าต้องไปประชุมวันจันทร์ละ
ทำไมกลุ่ม สี่สิบ นี้ถึงไม่ยอมไปประชุมล่ะครับ
ก็ชัดเจนตั้งแต่จุดยืนที่ประกาศเมื่อวานนี้เพราะว่าสวกลุ่มนี้เขามองว่าคุณนิคมเนี่ยไปรับใบสั่งจากใครมา
เร่ง
แน่นอน <laughs> นะครับ
เร่งร้อนเกินไป
เร่งรีบมากเร่งร้อนมากเลย
เพราะว่าเดิมเนี่ยเดิมมันก็เป็นกำหนด สิบเอ็ด พฤศจิกายนอยู่แล้วแต่ว่าผมฟังคุณนิคมนะทางวิทยุเมื่อเช้าเนี่ยคุณนิคมบอกว่าเพราะว่าเรารอแม้กระทั่งวันเดียวก็ไม่ได้จะเกิดความเสียหายภาพลักษณ์ของประเทศไทยกำลังแย่
ใช่ครับ คือก่อน
นักลงทุนนักท่องเที่ยวคนต่างๆก็มองประเทศไทยแย่ฉะนั้นต้องรีบทำ
ใช่ใช่แต่ที่น่าสนใจคือก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยก็มีแรงผลักดันให้มีการประชุมวุฒิเนี่ยวันที่วันศุกร์เนี่ยคือวันนี้แหละ
อืม ครับ
แต่ทางคุณนิคมบอกว่าไม่เป็นไรวันจันทร์ก็ได้สิบเอ็ด <laughs> แต่พอมาเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่รัฐบาลประกาศจุดยืนเรื่องของการถอนร่างทั้งหลายหกร่างใช่ไหมครับที่เกี่ยวข้องกับการปรองดองและนิรโทษกรรมเนี่ย
อ่า อืม
ก็เป็นสัญญาณที่หลายคนมองว่าส่งมาที่คุณนิคมคุณนิคมก็เมื่อวานนี้ก็รีบเรียกประชุมสวเลยบอกว่าขอประชุมวันศุกร์นี้เลยวันคือวันพรุ่งนี้คือวันนี้แหละนะครับ
ครับ อืม อืม อืมซึ่งก็ รีบรีบร้อนอีกแล้วทำนองนั้นเพราะว่าตาม
ใช่ครับ
รัฐบาลออกมายังไงก็รู้สึกตามถึงแม้ตัวเองจะปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวไม่ได้รับลูกมาจากรัฐบาลก็ตาม
ใช่ครับ
แต่พฤติกรรมมันก็ทำให้เกิดความสงสัยได้รู้สึกว่าบรรยากาศที่ ประชุมวุฒิสภานี่ตลกมากนะคุณเทพชัยคนที่ไม่เข้าเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มามาไม่ได้หรืออยู่ที่ไหนนะนั่งอยู่ห้องข้างๆเองเหรอ
ใช่ครับ อ่า ใช่ <laughs> ต้องถามคุณโอภาส
ครับ อืม
บุญล้อมซึ่งตามเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่ากลุ่มวุฒิสมาชิกที่มานั่งในสภาเนี่ยก็รอประชุมอยู่นะครับขณะที่กลุ่มที่ถ้าถ้าเข้ามาเนี่ยเปิดประชุมได้เลยนะก็อยู่ข้างนอก
อืม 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 อืม
แล้วคุณนิคมก็ต้องทำหน้าที่เดินเข้าเดินออกไปตอนแรกก็เสียงแข็งนะตอนหลังก็ต้องเดินไปเหมือนกับงอนง้อให้มาร่วมประชุมหน่อย
ครับ ครับ
<laughs> เดินกลับเข้ามาสวในห้องประชุมก็ วิจารณ์คุณนิคมอีกว่าเหมือนกับว่ามันไม่เข้าท่าเสียฟอร์มมันต้องเป็นงอนง้อใครทำไม
เออทำไมต้องไปง้อทำไม
<laughs> อะไรคุณโอภาสบรรยากาศจริงๆเป็นยังไง
ครับ ข่าวก่อนหน้านี้ก็มีบอกถึงขนาดว่าคนที่มาที่ไม่เข้าเนี่ยก็รอดูว่าถ้ามาถ้าคนที่เข้ามานั่งเนี่ยครบครบองค์ประชุม
ครับ
ก็จะเข้ามาร่วมจะเข้ามาร่วมด้วยฮะแต่ถ้าไม่ครบองค์เนี่ยก็จะไม่เข้า
อืม เออ อ่าอืมอืม
ครับเป็นทำนองนี้ครับแล้วคนที่มาวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าว่าอาจจะมองว่าถูกใบทรงใบสั่งมาก็ตามแต่คนที่ที่มาเนี่ยที่เขาเปิดให้หารือเนี่ยนะเขาก็ให้เหตุผลว่าเนื่องจากว่าตอนนี้บ้านเมืองมันวิกฤตงั้นการปล่อยให้ทอดเวลาไปสองวันจนถึงวันจันทร์ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็อยากแสดงความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองก็เลยก็เลยมา
อืม ครับ ครับ ครับครับ
มาร่วมเนี่ยครับ
แต่จริงๆผมคิดว่ากลุ่มสวสี่สิบคนที่ไม่ร่วมเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีการสับขาหลอกหรือว่าจะเล่น โหวตยังไง จะรับหลักการสามวาระเลย แล้วก็ หรือแก้ให้เป็นร่างเดิมของคุณวรชัยเพราะว่ามันไม่ชัดเจน
เออถ้าฟังจากคนที่มาวันนี้นะครับคนที่มาวันนี้ก็ค่อนข้างพูดไปในทำนองที่ว่ามาเพื่อต้องการฟั่ม
อืม
ฟั่มฟั่มฟั่มร่าง
คำว่าคว่ำเนี่ยมันแปลว่าอะไรล่ะมันมันมีหลายวิธีเนี่ย
ฟั่มก็คือยับยั้งนะครับ ครับคือก็คือว่าอ่าก็คือไม่รับไม่รับร่างอะครับไม่รับร่างที่ผ่านมาจากสภาผู้แทนราษฎรเลยร่างพรบนิรโทษกรรมนะฮะแล้วก็
ไม่รับนี่ก็แปลว่า โยนกลับไป
ถูกครับโยนให้สภาผู้แทนนะครับ
และ แล้วยังไงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ครับก็แล้วแต่ครับ
ซึ่งนี่แหละที่ทำให้คนไม่ไว้ใจว่าไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบวันหลังจากนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยมีการเสนอว่าเอาถ้าอย่างนั้นอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าให้วุฒิรับแล้วก็ผ่านถาวรรวดแล้วก็ส่งกลับไปให้สภา
ครับ
อ่า
คือถ้าฟังคุณนิคมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยในในห้องประชุมวุฒิเนี่ยครับก็น่าสนใจมากเลย คุณนิคมหลังจากที่เดินไปเดินมาเพื่อจะให้สวเข้ามาประชุมให้ครบองค์ประชุมนะก็บอกว่า
อืม
ก็คงประชุมต่อไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าทางนั้นไม่มาแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีความเห็นเนี่ยทางสวฝั่งโน้นก็บอกก็เห็นชอบว่าจะคว่ำฝั่งนี้ก็เห็นชอบจะคว่ำเพราะฉะนั้นวันจันทร์เราก็มาประชุมกันเพื่อคว่ำร่าง <laughs> จำความหมายเป็นอย่างนั้น <laughs> มีสวฝั่งโน้นกับสวฝั่งนี้ด้วยนะซึ่งฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับก็แปลกๆ
ที่ที่ผมไม่เข้าใจอย่างยิ่งเลยก็คือว่าคุณนิคมในฐานะประธานวุฒิเนี่ยได้แถลงข่าวอย่างน้อยก็ สองสาม ครั้งในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา และ คุณนิคมเองประกาศเลยว่าเราจะคว่ำ เราจะยับยั้ง ร่างพรบนี้เมื่อเข้ามาในวุฒิ คุณ นิคมเนี่ยเป็นประธานวุฒิ อย่างเก่งก็มีเสียงเดียว และความจริงในฐานะเป็นประธานวุฒิไม่น่าจะรู้ล่วงหน้าว่าจะมีการลงมติไปทางไหน ทำไมประธาน จะเป็นประธานสภาล่างหรือสภาบนก็ตามแต่รู้ได้ยังไงครับว่าสมาชิกเขาจะคว่ำหรือไม่คว่ำและถ้าสมมติว่าประธานเองพูดออกมาก่อนว่าต้องคว่ำเนี่ยมันก็คือเป็นการชี้นำซึ่งมันแปลกมากเลยการเมืองไทยตอนนี้ก็กลายเป็นว่า สามารถพูดในสิ่งที่จริงๆแล้วตัวเองไม่ควรจะมีอำนาจที่จะทำได้
ใช่ครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะทีเดียวว่าไปพูดแทนใครหรือเปล่า
อืม
นะครับหรือว่ามีมีสิทธิ์ในการพูดแทนคนอื่นมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นคุณโอภาสครับถ้าดูจากรูปการในขณะนี้เนี่ย
อืม
ก็วันจันทร์เนี่ย
ครับ
ก็คงจะประชุมได้เพราะว่ากลุ่มสี่สิบสวนะครับก็จุดยืนชัดเจนมากว่าต้องการคว่ำเนี่ย แต่ทำไมมันมีข้อเสนอระหว่างทางว่าแทนที่จะคว่ำเนี่ยทำไมไม่พิจารณาที่จะแก้ร่างนี้เสียนะครับเพื่อให้กลับไป เหมือนกับร่างของคุณวรชัยเหมะนะครับก็หมายความว่าคือให้ประชาชนธรรมดาธรรมดานะครับที่เข้าไปร่วมประชุมชุมนุมเนี่ย
ครับ
ได้รับนิรโทษกรรมนะครับผู้ก่อการคนสั่งการนี้ไม่เกี่ยวเนี่ย ตอนนี้ ในส่วนนี้ไม่ไม่มีใครพูดถึงแล้วเหรอ
ก็ก็ก็มีความคิดอยู่นะฮะเรื่องเรื่องนี้เพราะว่าเอ่อถ้าสมมุติว่าอ่าฟั่มฟั่มไปเนี่ยเอ่อหรือว่าถอนใช้วิธีถอนร่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ไอ้การที่ช่วยเหลือเสื้อแดงนะฮะมันก็ไม่ได้มวลชนมาอะไรแบบนี้เขาก็เสนอทางออกหนึ่งอันแล้วก็คือว่ากลับไปใช้ร่างเดิมของคุณวรชัยเหมะแต่ว่ามันก็อาจจะมีปัญหาอีกว่า
อืม ครับ อืม ครับ
คือ เอ่อถ้าบอกร่างคุณวรชัยเนี่ยตอนนี้คนก็อาจไม่ไว้ใจรัฐบาลแล้วไงครับเพราะว่าที่ผ่านมาได้บทเรียนแล้วเป็นตัวหลอกแค่นั้นเองอะไรเงี้ยครับมันก็ก็เรื่องนี้ก็ต้อง
อืมใช่นี่คือ
อืม
คิดให้รอบคอบแล้วว่าอีกอันหนึ่งก็อาจจะมีมุมมองว่าถ้าวุฒิไปรับเนี่ย มันก็อาจจะมีกระแสหนึ่งก็กลายเป็นว่าอ้าว ร่างนี้ก็ยังไม่ตกในสภามีการเดินหน้าต่อโดยวุฒิอาจจะมองในแง่ร้ายก็ได้ว่าอ้าวมีการเดินหน้าต่อในการดันร่างพรบนิรโทษกรรมก็ได้
อืมใช่อืม อืม ใช่ ใช่ ถูกต้องเพราะว่าเพราะคุณยิ่งลักษณ์ก็พูดแล้วนี่ว่าเรื่องพรบนิรโทษกรรมนี่จบละ
จบ
ใช่ไหมจะไม่มีการผลักดันอีกแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีการเอาร่างนี้เข้าไปแล้วมีการแก้ไขนะครับแล้วก็ส่งกลับมายังสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็อาจจะถูกตีความได้ว่าเอ๊ยยังไม่เลิกจริงนี่ใช่ไหมครับอืม
ก็คุณมีชัยฤชุพันธ์บอกว่ามันแค่สลบมันไม่ตาย
ครับคือ
<laughs> ใช่ไหม
คุณสุเทพวันนี้ยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นยื่นคำขาดว่าหกโมงเย็นวันที่สิบเอ็ดเนี่ย จะต้องทำให้ร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยตกไปจากระบบของสภานะฮะคุณไปคิดเอาเองว่าทำยังไงให้รัฐบาลไปคิดเอาเองครับว่าว่าทำได้ยังไง
อืมอืม ใช่ครับ
คือหนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่พอเพราะเพราะหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้ไม่ได้ตกไปจากระบบรัฐสภานะฮะ
อืมอืม
คือบางอย่างที่ว่าอย่างแค่สลบไปไงมันไม่ตายไง
เอ่อ
ใช่ไหม
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่าวันพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์และวันจันทร์อีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันที่การชุมนุม การเรียกร้องการเคลื่อนไหวบนท้องถนนเนี่ยก็ยังจะมีอย่างต่อเนื่องต่อไป และผมก็เชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลเองไม่อยากให้เกิดขึ้น
อืม
จึงได้มีความพยายามผลักดันจากการวิเคราะห์ของหลายๆฝ่ายนะครับจึงได้พยายามผลักดัน ให้สวเนี่ยประชุมวันนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะหาข้อยุติคืออย่างน้อยถ้าไม่ว่าจะออกมาทางใดทางหนึ่งนะครับว่าจะฆ่าพรบฉบับนี้ไปเลยด้วยการคว่ำหรือไม่ก็ด้วยการแก้ไขกลับไปเป็นร่างเดิมของคุณวรชัยเนี่ยรัฐบาลก็มองว่าน่าจะมีส่วนในการทำให้การเคลื่อนไหวบนท้องถนนเนี่ยมันอาจจะซาลงสงบลงนะครับ
อืม อืมอืม
แต่ว่าแน่นอนถ้ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยความพยายามในส่วนนี้คงคงไม่ได้ผลนั่นแหละนะครับ
ก็นี่แหละสองสามวันนี้ก็จะเป็นประเด็นและวันจันทร์ก็จะเป็นวันที่ศาลโลกตัดสินคดีเขาพระวิหารด้วยมันก็จะไปจะเอกันที่นั่นต้องถามคุณแคนสาริกาครับว่าตอนนี้ เวทีมีที่ไหนบ้างทั้งเวทีต่อต้านนิรโทษกรรมและเวทีคนเสื้อแดงที่มาให้กำลังใจรัฐบาล
สำหรับเวทีต่อต้านก็อยู่ที่เดิมอยู่ฮะ
ครับ
ก็สรุปแล้วก็คืออยู่ถนนราชดำเนินราชดำเนิน
อืม
ก็สามเวที
ครับ
หลักยังอยู่
ครับ
แต่ก็จะมีกลุ่มต่อต้านอื่นๆออกมาอีกไหมครับเช่น
ก็เห็นว่าวันจันทร์ยังมีนะครับ
ครับ
อืม
เป่านกหวีดเนี่ยยังมีอยู่
อืมอืมอืม
ครับ ครับเมื่อสักครู่นี้ที่ หอศิลป์กรุงเทพนะครับที่สี่แยกปทุมวันเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็มีบรรยากาศคึกคักมากเลยก็มีการชุมนุมเป่านกหวีดต่อต้านพรบฉบับนี้
อืม ครับ
และที่น่าสังเกตก็คือเป็นเวทีที่มีดาราคนดังๆในวงการบันเทิงนี้ไปมากเป็นพิเศษเลย
อืม ใช่ครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็สามารถดึงเอาทั้งหมอ ทั้งดาราทั้ง นักวิชาการที่ดังๆทั้งหลายแหล่เนี่ยมาร่วมวงได้อย่างคึกคัก อย่างยิ่งเลยครับ
ก็ถ้าทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายพรรคเพื่อไทยเนี่ยหลังจากที่ประเมินดูแล้วเนี่ย เมื่อถอยมาขนาดนี้ยังไงก็ตามเนี่ยฝ่ายต่อต้านคงยังเคลื่อนไหวต่อ
อืม
ทางพรรคเพื่อไทยทางเขาก็เลยจับมือกันคือหลังจากที่เคยมีผมเล่าฟังว่ามีปัญหากับนปชใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็คืนดีกันละ คืนดีกันแล้วก็
ใช่
ใช้คำว่าเอามามาปกป้องประชาธิปไตย
อืมอืม
ครับ
ก็เลยจะจัดเวทีวันที่สิบนี้สิบวันอาทิตย์ครับ
ครับ
ที่สนามศุภชลาศัย เป็นเวทีแรกนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะไปเป็นมีที่ต่างจังหวัดอีกสองอีกสิบเวทีครับ
ครับ
อืม
ใช้ชื่อเป็นเวทีเพื่อไทยนปช ปกป้องประชาธิปไตยครับ
อืม
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายต่อต้านรัฐบาลกับฝ่ายคนเสื้อแดงที่เชียร์รัฐบาลเนี่ยจุดยืนเรื่องนิรโทษกรรมนี่ตรงกันนะคือไม่ต้องการให้เกิดใช่ไหม ใช่ไหม
คือคือคือ
คือ ตอนนี้จะขัดกันแย้งกันเรื่องอะไรล่ะ
คือคือตอนนี้เป็นเรื่องของอ่าคือทางคนเสื้อแดงมองว่า ฝ่ายต่อต้านนี่ไม่ใช่เรื่องนิรโทษละ
อ่าฮะ
เป็นเป็นเป็นการข้ามมาสู่การรัฐบาลแล้ว
อ่าครับ
อืมอืม
อ่า คือมองอย่างนี้ละ
อืม ครับ
เออฉะนั้นเนี่ย มันไม่ต้องพูดเรื่องนิรโทษกรรมแล้ว
อ๋อจะไม่พูดละ
อ่าก็พอชัดจุดยืนชัดเจนเนี่ย
อืม
อืม
อะไรเงี้ยมองมองแบบนี้ในต่างๆก็ฉะนั้น
ครับอืม
อืม
เราต้องมาปกป้องรัฐบาล
ครับ
ครับปกป้องประชาธิปไตย
เอ่อเพราะฉะนั้นภาพที่ปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้คุณสุวิชัยมีความหมายมาก
อืม
ในแง่ของการแสดงออกว่านปชหรือกลุ่มเสื้อแดงโดยเฉพาะแกนนำนะคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ย
อืม
ยังอยู่เคียงข้างคุณยิ่งลักษณ์อยู่เห็นภาพใช่ไหม
อ่าก็นั่งด้วยกันที่พรรคเพื่อไทยที่ประชุม
ใช่ นี่เจตนาผมเชื่อเป็นเจตนาที่จะต้องการให้คนเสื้อแดงทั้งประเทศเห็นว่าเอ้ย
ใช่ครับชัดเจน
ก็ยังปกป้องรัฐบาลชุดนี้อยู่นะ
คือเป็นปัญหาครับต้องยอมรับความจริงมันมีคนที่ผมบอกใช้คำว่ากลียุคทางความคิดในหมู่แสดงเลยที่ที่คนขัดแย้งกันมา
ครับ อ๋อก็รียุคทางความคิดเลย
ที่ผ่านมา เออก็เลย
แต่ว่าผมก็ยังงงว่าถ้าบอกว่าถ้าบอกว่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาลก็ข้ามเรื่องนิรโทษกรรมแล้วจะไล่รัฐบาลเนี่ยไล่ยังไงอ่ะ
ก็ก็คือตอนนี้อย่างชัดเจนที่สุดคืออย่างกลุ่มของ ราชดำเนินเนี่ยสองกลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มของกองทัพธรรมกับกลุ่มนั้นประกาศชัดเจน
ครับ ครับ
ไล่รัฐบาล
คือจะให้นายกลาออกหรือยังไง
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องแล้ว
อ่าแล้วยังไงแล้วใครเป็นนายกแทนอ่ะมันต้องมีชื่อกันครับ
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันพวกนั้นพวกนั้นประกาศว่าไม่แค่ไล่ออกอย่างเดียวคุณคุณชัย
ครับ
ปฏิรูปประเทศ
ไล่ออกนอกประเทศเลย
อ่าประเทศ
อ๋อนั่นก็คงเป็นวาทกรรมบนเวทีมั้ง
ใช่ใช่
ใช่
ผมว่านะ
แล้วแล้วแล้วนี้เขามอง
เอออยู่ดีๆจะไล่เขาออกนอกประเทศได้ยังไงอ่ะ
แล้วก็นี้เขามองว่าเวทีปชปเนี่ย เอ่อก็ก็ก็น่าจะไม่ใช่แค่เรื่องนิรโทษแล้ว
อืม
เอ่อน่าจะเป็นเรื่องของการพยายามกดดันรัฐบาลมากขึ้น
ใช่
อืมอืม
เอ่ออะไร
ใช่ ครับแต่ว่าทางประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดในประเด็นนี้นะครับก็ยังสงวนท่าทีอยู่
ครับ
ยังจำกัดการเคลื่อนไหวการต่อต้านอยู่เนี่ยไปที่พรบนิรโทษกรรมอยู่นะครับแต่ว่ากลุ่มที่ออกมาส่งเสียงค่อนข้างดังที่สุดในเรื่องนี้ก็คือกลุ่มคปทใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับที่เคลื่อนไหวในปักหลักตอนนี้อยู่ที่
มัคควานครับ
มัฆวานนะครับอยู่ตรงหน้ากองบัญชาการกองทัพบกนะครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ใกล้ๆกับกองทัพธรรมซึ่งอยู่ตรงสะพานผ่านฟ้าลีลาศอยู่นะครับตอนนี้ก็มีสามกลุ่มที่ยังปัก
ถัดไป
ครับ
หลักอยู่ส่วน
อืม
การเคลื่อนไหวการชุมนุมแบบ มาเช้าเย็นกลับมาบ่ายเย็นเลิกเนี่ยนะก็ยัง
ครับ
<laughs> ผมก็ยังปราปรากฏเป็นหย่อมๆอยู่นะครับอืม
ยังมีฮะยังมี ยังมีอยู่
อาจมองในแง่ ยุทธศาสตร์ทางการเมืองรัฐบาลถ้าสมมุติว่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาลกดดันให้ลาออกฝ่ายรัฐบาลก็ยังมีอาวุธคือยุบสภาใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ครับที่ก็เป็นเสียงเรียกร้องจากจากหลายกลุ่มเหมือนกันนะสี่สิบสวเองก็ได้แสดงจุดยืนเรื่องนี้เหมือนกัน
ว่าให้ยุบสภา
ยุบสภาเหมือนกับที่ซึ่งผมก็ประหลาดใจมากที่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์เจริญลาภเจริญทรัพย์เนี่ยออกมาแสดงจุดยืนเหมือนกันเลยว่า
อืม ว่าให้ยุบสภา
ยุบสภาเหมือนกันเพราะมองว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุด
เมื่อ เมื่อเช้านี้คุณอภิสิทธิ์ เอ่อเข้า สายทางช่องบุษกายตอนเช้าเนี่ย
ครับ
ก็แพรมๆเหมือนกันว่า ถ้ากฎหมายพวกนี้จะเหล่านี้กฎหมายที่ว่าเนี่ยจะมันจะจบไปโดยตัวเนี่ยก็คือยุบสภา
อืม อืม
ถ้ายุบสภากฎหมายมันจะจบไป
ครับ
ใช่
แล้วมีผลอะไรไหมที่นายกยิ่งลักษณ์จะไม่ยุบสภาจะสู้กันต่ออย่างนี้
ก็ก็ได้ ก็ก็ก็มีผลแล้วผมว่าผมผมว่า ฟังจากทางฝ่ายเพื่อไทยเองก็ยังไม่ไม่อยากยุบ
อืม
ไม่อยากยุบ
แต่ว่าเขาก็วิเคราะห์กันนี่ว่าพรรคเพื่อไทยได้ประโยชน์ถ้ายุบสภาก็ยังไงก็กลับมาเป็นเสียงส่วนใหญ่อยู่ดี
แต่แต่รู้สึกว่าเขายังเหมือนว่าถ้ายุบมันเหมือนเป็นเป็นเป็นฝ่ายถอยมากเกินไป เออ
ยอมรับในความผิดพลาด
คือ อ่าใช่อย่ารอมากมากเกิน
อ่าอ่าอืม
อ๋ออืม
ไปก็คือแค่นี้ก็ถอยนี่ก็เสียหายเยอะละใน
อืม
ครับอืม
ในฝากฝ่ายเขานะ
อืม
อืม
ในถ้าเขาเขาถือว่าโอ้ถอยขนาดนี้ก็
อืม
เสียเสียหน้าเสียอะไรไปเยอะละ
หมายความว่าอาจจะยืดเวลาแล้วก็ตั้งเวทีเพื่อที่จะตอบโต้ด้วยวาทกรรมทางการเมือง
ครับ
ครับ
ให้ความเสียหายที่เกิดจากที่คนทั่วไปรู้สึกว่าเชื่อตามเวทีฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเนี่ยอย่างที่สุดถ้าตั้งเวทีพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงก็ตอบโต้ประเด็นเหล่านั้นก่อน ให้ประชาชนได้ฟังตอบโต้ถ้าจะยุบสภาให้มันเรียกว่า
ใช่
ได้แก้ข้อกล่าวหากันก่อนใช่ไหมครับอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับต้องแก้ข้อหาก่อนว่าถ้าถ้าถ้าลงตอนนี้มันเสียหายหนักเลย
ใช่ครับ
แต่แก้ข้อกล่าวหาก็ยากนะถ้าเป็นเรื่องนิรโทษกรรมอ่ะเพราะว่าคนเสื้อแดงก็จะไม่ช่วย
อืม
พรรคเพื่อไทยในเรื่อง บอกว่าถูกแล้วที่ยื่น ก็จะต้องมีการอธิบายว่าถอยเพราะอะไร
ใช่ครับคือคนเสื้อแดงมันจะมีสองส่วนครับคุณชัย
อืม
คือส่วนหนึ่งที่ที่ไม่เห็นด้วยในการยุติความแบบนี้แต่อีกส่วนหนึ่งก็เห็นด้วย
ครับ
เพราะว่าอยากให้คุณคุณทักษิณกลับบ้าน
อืม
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 อ่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะและเป็นส่วนใหญ่ด้วย
อ๋อ
อืม
ที่อยากให้คุณทักษิณกลับบ้าน
เอาละครับท่านผู้ฟังครับก็คือวันจันทร์หกโมงเย็นเกิดเส้นตายที่ทางคุณสุเทพเทือกสุบรรณได้ขีดไว้นะครับก็คือรัฐบาลต้องมีคำตอบในเรื่องนี้คุณสุเทพใช้ว่า
อืม
ร่างกฎหมายฉบับนี้จะต้องตายในสภานะครับถึงจะพอใจถึงจะหยุดการชุมนุมซึ่งคำว่าตายในในสภาเนี่ยมันแปลว่าอะไรก็วันวันจันทร์ตอนเย็นหกโมงคงจะรู้นะครับแล้วหกโมงเย็นวันจันทร์ก็มี
ครับ
เรื่องของสิ่งที่คุณสุเทพเรียกว่าศาลประชาชนขึ้นมาด้วยนะ
อ๋อเหรอศาลโลกมีศาลโลกและศาลประชาชนด้วยเหรอศาลโลกอยู่ที่กรุงเฮกศาลประชาชนอยู่ที่ราชดำเนิน
ใช่ครับแล้วคุณสุเทพบอกว่าจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไปชะตากรรมของบ้านเมืองจะเป็นยังไงต่อไปก็อยู่ที่ศาลประชาชนแล้วนะครับเอาละครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย